เพจแตงโมแชร์ภาคต่อคลิปเสียง อ้างว่าเป็นแซนและกระติกคุยกัน ลั่นน่ากลัวทิ้งแบบนี้เดี๋ยวใครก็เจอทำเอาหลายคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยทีเดียวสำหรับกรณีของดาราสาวแตงโมนิดาที่มีเรื่องให้ตามกันแบบไม่มีพักข้ามวันข้ามคืน เมื่อมีมือปริศนาเอารูปบนเรือวันเกิดเหตุมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กของแตงโมโดยล่าสุด ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกห้า เฟซบุ๊ก Happy melonmo นิดาพัชรวีระพงษ์ได้มีการปล่อยคลิปเสียง โดยมีการระบุแคปชั่นว่ากระติกแซนฆ่าบนบกก่อนอำพรางศพและรอโยนลงน้ำ ในคืนนั้นก็นัดเจอที่ปั๊มไอ้เพื่อนรัก ซึ่งในบทสนทนาคลิปเสียงมีดังนี้ น่ากลัวอ่ะ มาทิ้งแบบนี้เดี๋ยวใครก็เจอ สงสารมันอ่ะ แล้วจะไปเจอกันที่ปั๊มทำไมวะ
โอ้ไม่น่ากลัวขนาด แล้วมาทิ้งแบบนี้เดี๋ยวใครก็มาเจอ สงสารมัน แล้วจะไปเจอกันที่ปั๊มทำไมวะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ